นะครับ วันนี้จะคุยเรื่องหลวงปู่ศรีฉันทสิริ ที่ว่ากันว่าท่านมีอายุยืนนานนักหนา ท่านได้ยาอายุวัฒนะ มาจากไหนครับ พระภิกษุฝ่ายวิปัสสนาธุระหรือว่าพระปฏิบัติเนี่ย คือผู้มุ่งหมาย ที่จะรู้แจ้งเห็นจริงในมรรคผลนิพพาน ส่วนมากจะถือธุดงค์เป็นวัด คือแทนที่จะปักหลักประจำอยู่ในวัดคลุกคลีใกล้ชิดกับศรัทธาญาติโยม กลับหนีห่างความวุ่นวายจากคนหมู่มากไปแสวงหาความวิเวกตามป่าตามเขา ที่ห่างไกลผู้คนเพื่อจะบำเพ็ญเพียรทางจิต คือวิปัสสนากรรมฐาน พระปฏิบัติหรือว่าพระธุดงค์กรรมฐานนี่กล่าวได้ว่ามีพื้นฐานจิตใจองอาจเข้มแข็ง มีความวิริยะอุตสาหะสูงสุด เพราะว่าการจาริกธุดงค์สู่แนวป่าเขาลำเนาไพรซึ่งเปลี่ยวร้างห่างไกลผู้คนเนี่ย